เรามาต่อกันที่ตอนที่ 2 เลยค่ะ ความยาวพันธะ และพลังงานพันธะนะคะ ทีนี้เรามาดูความยาวพันธะระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนในโมเลกุลของสารต่างชนิดกัน มันมีค่าเท่ากันไหมคะ ลูกๆคิดว่ามันมีค่าเท่ากันไหม เรามาดูตรงนี้ค่ะ พันธะระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจนในโมเลกุลของน้ำมีความยาวพันธะ 95.8 พิโคเมตร ความยาวพันธะระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนซึ่งเป็นพันธะเดี่ยวในโมเลกุลของเมทานอลมีความยาวพันธะ 95.6 พิโคเมตร ความยาวพันธะระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนซึ่งเป็นพันธะเดี่ยวในกรดไนตรัสมีค่า 98.0 พิโคเมตรนะคะ จากตัวเลขตรงนี้ลูกๆจะเห็นได้ว่าความยาวพันธะของธาตุคู่เดียวกันนะคะ มีค่าไม่เท่ากันเมื่อมันอยู่ในสารคนละชนิดนะคะ แต่มันคงไม่สะดวกนะคะ ดังนั้นเพื่อความสะดวกเพื่อความสื่อสารตรงกันเราจะถือว่า ความยาวพันธะที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นการประมาณความยาวพันธะระหว่างอะตอมคู่หนึ่งๆโดยใช้ความยาวพันธะเฉลี่ยนะคะ ดังเช่นในตารางที่แสดงในหนังสือเรียนของเราในหน้าที่ 173 นะคะ เช่นตรงนี้พันธะเดี่ยวระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนจะมีความยาวพันธะ 154 พิโคเมตร พันธะเดี่ยวพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนจะมีความยาวพันธะ 134 พิโคเมตร ตรงนี้ตัวเลขที่แสดงตรงนี้เป็นความยาวพันธะเฉลี่ย ซึ่งเราจะถือว่าใน สารแต่ละชนิดให้มันมีค่าเท่ากันคือเท่ากับค่านี้นะคะ ตารางนี้เป็นตารางแสดงความยาวพันธะเฉลี่ยและพลังงานพันธะเฉลี่ยระหว่างอะตอมของธาตุบางคู่ ซึ่งตัวเลขแม่ครูเอามาจากในหนังสือเรียนของเรานะคะ อ้างอิงจากในหนังสือเรียนของเรา คำถามแรกแม่ครูอยากจะให้ลูกๆสังเกต แล้วก็บอกความสัมพันธ์ระหว่างความยาวพันธะและพลังงานพันธะ นะคะ ตรงนี้ พันธะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนซึ่งเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ มีพลังงานพันธะ 358 พิโคเมตร มีความยาวพันธะ 142 พิโคเมตร นะคะ พอพลังงานพันธะมันมากขึ้น พันธะคู่มีพลังงานพันธะมากขึ้นนะคะ เป็น 804 พิโคเมตร ความยาวพันธะมันมีค่าเพิ่มหรือลดคะ มันมีค่าลดลงใช่ไหมคะ อันนี้ ลองสังเกตคู่ต่อไปนะ ตรงนี้พันธะระหว่าง C กับ N คาร์บอนกับไนโตรเจนซึ่งเป็นพันธะเดี่ยว พลังงานพันธะ 286 พิโคเมตร ความยาวพันธะ 146 พอค่าพลังงานพันธะมันเพิ่มขึ้นเป็น 115 ความยาวพันธะมันลดลงค่าพลังงานพันธะมันเพิ่มขึ้นอีกค่าพลังงานความยาวพันธะมันลดลงแต่พอพลังงานพันธะมันลดลง ความยาวพันธะมันจะเพิ่มขึ้นมันจะกลับกันใช่ไหมคะเราจะพบว่ามันกลับกันนั่นหมายความว่าถ้าความยาวพันธะมันมีค่าน้อยถ้าความยาวพันธะมันมีค่าน้อยค่าพลังงานพันธะมันจะมีค่ามากนะคะโดยภาพรวมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ โดยภาพรวมจะเป็นแบบนี้ถ้าพันธะใดมีความยาวพันธะน้อยพันธะนั้นจะมีค่าพลังงานพันธะมากนะคะ จากตารางเดิมแม่ครูอยากจะให้ลูกๆเปรียบเทียบความยาวพันธะ ของพันธะเดี่ยวพันธะคู่และพันธะ3ถ้าพูดแบบนี้เราจะต้องมีตัวแปรควบคุมนะคะตัวแปรควบคุมในที่นี้ก็คือจะต้องเป็นการเปรียบเทียบระหว่างธาตุคู่เดียวกันเช่นแม่ครูจะเปรียบเทียบระหว่างธาตุคาร์บอนกับออกซิเจน คาร์บอนกับออกซิเจนซึ่งเป็นพันธะเดี่ยวมีความยาวพันธะ142พิโคเมตรนะคะคาร์บอนกับออกซิเจนซึ่งเป็นพันธะคู่มีความยาวพันธะ121พิโคเมตรตรงนี้ลูกๆจะพบว่าพันธะเดี่ยวจะยาวกว่าพันธะคู่นะคะ ในชุดต่อไปกลุ่มที่2ก็คือเปรียบเทียบระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจน นะคะคาร์บอนกับไนโตรเจนเหมือนกันนะคะแต่เป็นเดี่ยวคู่3คาร์บอนกับไนโตรเจนที่เป็นพันธะเดี่ยวมีความยาวพันธะ146พิโคเมตรคาร์บอนกับไนโตรเจนที่เป็นพันธะคู่มีความยาวพันธะ121พิโคเมตรคาร์บอนกับไนโตรเจนที่เป็นพันธะ3มีความยาวพันธะ116พิโคเมตรจากชุดนี้เราจะพบว่าพันธะเดี่ยวยาวกว่าพันธะคู่แล้วก็ยาวกว่าพันธะ3ลองดูชุดสุดท้ายนะคะระหว่างธาตุไนโตรเจนกับไนโตรเจนเดี่ยวคู่และ3พันธะระหว่างไนโตรเจนกับไนโตรเจนที่เป็นพันธะเดี่ยวมีความยาวพันธะ145พิโคเมตรไนโตรเจนกับไนโตรเจนที่เป็นพันธะคู่มีความยาวพันธะ124พิโคเมตรและไนโตรเจนกับไนโตรเจนที่เป็นพันธะ3มีความยาวพันธะ113พิโคเมตร อันนี้พันธะเดี่ยวก็ยาวกว่าพันธะคู่แล้วก็ยาวกว่าพันธะ3นะคะเราก็จะได้ข้อสรุปแล้วว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบความยาวพันธะพันธะเดี่ยวจะยาวกว่าพันธะคู่และยาวกว่าพันธะ3อย่าลืมหมายเหตุไว้นะคะว่าจะต้องเป็นการเปรียบเทียบพันธะระหว่างธาตุคู่เดียวกันเข้าใจคำว่าระหว่างธาตุคู่เดียวกันนะคะเช่นระหว่าง C กับ O เหมือนกันนะหรือระหว่าง C กับ N เหมือนกันอันนี้เป็นตัวแปรที่เราต้องควบคุมไว้นะคะ เราดูความยาวพันธะแล้วต่อไปเรามาดูพลังงานพันธะกันค่ะ เมื่อกี้ความยาวพันธะพันธะเดี่ยวยาวกว่าพันธะคู่แล้วก็ยาวกว่าพันธะ3นะคะแล้วพลังงานพันธะมันเป็นยังไงเปรียบเทียบในคู่เดียวกันเหมือนกัน ระหว่าง C กับ O นะคะมีค่าพลังงานพันธะ358พิโคเมตร C กับ O ที่เป็นพันธะคู่มีพลังงานพันธะ804พิโคเมตร ค่าพลังงานพันธะพันธะคู่มากกว่าพันธะเดี่ยวนะคะ ดูกลุ่มต่อไปคือกลุ่ม CN ระหว่าง C กับ N ที่เป็นพันธะเดี่ยวมีค่าพลังงานพันธะ286 C กับ N ที่เป็นพันธะคู่มีพลังงานพันธะ615 C กับ N ที่เป็นพันธะ3มีค่าพลังงานพันธะ893ตัวเลขนี้เราจะพบว่าพันธะ3มีค่าพลังงานพันธะมากกว่าพันธะคู่และมากกว่าพันธะเดี่ยว ตอกย้ำความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งโดยเปรียบเทียบระหว่าง N กับ N N กับ N ที่เป็นพันธะเดี่ยว พลังงานพันธะ158 N กับ N ที่เป็นพันธะคู่มีค่าพลังงานพันธะ470 N กับ N ที่เป็นพันธะ3มีค่าพลังงานพันธะ945 กิโลจูล per โมลนะคะตรงนี้ก็ย้ำชัดเจนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบพลังงานพันธะแล้วเราจะพบว่าพันธะเดี่ยวจะมีค่าพลังงานพันธะน้อยกว่าพันธะคู่และน้อยกว่าพันธะ3โอเคนะคะลูกๆอย่าลืมตัวแปรควบคุมของมันนะคะ สรุปแล้วเราก็จะได้ว่า พลังงานพันธะ จะบอกถึงความแข็งแรงของพันธะนะคะ ความยาวพันธะโคเวเลนต์จะแปรผกผันกับพลังงานพันธะหมายความว่าถ้า พันธะใดมีความยาวพันธะมาก ความยาวพันธะมาก ค่าพลังงานพันธะมันจะมีค่าน้อย แต่ถ้าเป็นพันธะระหว่างธาตุคู่เดียวกัน ความยาวพันธะ พันธะเดี่ยวจะยาวกว่าพันธะคู่และยาวกว่าพันธะ3ตัวแปรควบคุมคือเป็นธาตุคู่เดียวกันนะคะ พลังงานพันธะจะตรงข้ามกับความยาวพันธะ เมื่อกี้พันธะ3มีค่าความยาวพันธะน้อยที่สุด พลังงานพันธะพันธะ3จะมีค่าพลังงานพันธะมากที่สุดมากกว่าพันธะเดี่ยวแล้วก็มากกว่าพันธะขออภัยนะคะมากกว่าพันธะคู่แล้วก็มากกว่าพันธะเดี่ยว ส่วนความแข็งแรงของพันธะพันธะ3ก็จะแข็งแรงกว่าพันธะคู่แล้วก็พันธะเดี่ยว โอเคนะคะลูกๆชัดเจนนะคะ ทีนี้เรามาดูตารางนี้สักนิดนึงค่ะเป็นตารางแสดงความยาวพันธะเฉลี่ยและพลังงานพันธะเฉลี่ยระหว่างอะตอมบางคู่ ข้อที่ 1 แม่ครูอยากจะให้ลูกๆเปรียบเทียบความยาวพันธะระหว่าง HF HCl และ HBr อะไรนะคะ ความยาวเนาะ ความยาว 92 128 แล้วก็ 141 พันธะระหว่างไฮโดรเจนกับฟลูออรีนมีความยาวพันธะน้อยที่สุด พันธะระหว่างไฮโดรเจนกับโบรมีนมีค่าความยาวพันธะเป็นยังไงคะ มากที่สุด ลูกๆเรียนเรื่องขนาดอะตอมมาแล้วนะคะ ตัวแรกเป็นไฮโดรเจนเหมือนกันขนาดอะตอมเท่ากันเนาะ ส่วนตรงนี้ฟลูออรีนอยู่บน ฟลูออรีน คลอรีน โบรมีนอยู่ในหมู่เดียวกัน หมู่เดียวกันจากบนลงล่างข้างบนขนาดเล็กข้างล่างขนาดใหญ่ ความยาวพันธะคือระยะห่างระหว่างนิวเคลียสของ2อะตอมที่มาสร้างพันธะกัน เพราะฉะนั้นถ้าโบรมีนมันมีขนาดอะตอมใหญ่กว่า มันก็ทำให้ระยะห่างระหว่างนิวเคลียสของไฮโดรเจนกับโบรมีนมีค่ามากกว่า ใช่ไหมคะ ดังนั้นความยาวพันธะระหว่างไฮโดรเจนกับโบรมีนจึงมากกว่า ข้างบนน้อย ข้างล่างก็จะมาก ทีนี้เรามาเปรียบเทียบพลังงานพันธะ เปรียบเทียบพลังงานพันธะนะคะ ใครมีค่าพลังงานพันธะมากที่สุด เราจะพบว่าไฮโดรเจนฟลูออไรด์ ไฮโดรเจนฟลูออไรด์มีค่าพลังงานพันธะมากที่สุดมากกว่า HCl มากกว่า HBr นะคะ จากที่ลูกๆเรียนไปก่อนหน้านี้แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวพันธะกับพลังงานพันธะนะคะ เราจะพบว่าพันธะใดที่มีความยาวพันธะมากเห็นไหมคะ อันนี้พันธะนี้มีความยาวพันธะมากที่สุด ระหว่างไฮโดรเจนกับโบรมีนนะคะ พันธะนั้นก็จะมีค่าพลังงานพันธะน้อยที่สุด พันธะใดมีความยาวพันธะน้อยที่สุดก็คือไฮโดรเจนกับฟลูออรีนเนี่ยมีความยาวพันธะน้อยที่สุด มันก็จะเป็นพันธะที่มีค่าพลังงานพันธะเป็นยังไงคะ มากที่สุดนั่นเอง เป็นไปตามความสัมพันธ์นะคะ ความยาวพันธะมาก พลังงานพันธะน้อย ความยาวพันธะน้อย ค่าพลังงานพันธะจะมีค่ามากนะคะ อย่าลืมจดใส่สมุดไว้อ่านนะคะ ดูตารางนี้ จากตารางนี้ให้ทำในสมุดนะคะ ข้อที่ 1 ให้เรียงลำดับความยาวพันธะและพลังงานพันธะในโมเลกุลของคลอรีน โบรมีน ไอโอดีน ปิดแล้วก็ลองทำดูนะคะเราไปดูกันค่ะ คลอรีนมีความยาวพันธะ 199 โบรมีน 228 ไอโอดีน 267 ดังนั้นความยาวพันธะนะคะความยาวพันธะไอโอดีนก็จะเป็นยังไงคะยาวกว่าโบรมีนยาวกว่าคลอรีนเอ๊ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นอันนี้อยู่ในหมู่ที่7จากบนลงล่างคลอรีนเป็นธาตุที่อยู่ข้างบนขนาดอะตอมจะเล็กที่สุด โบรมีนอยู่ข้างล่างคลอรีนขนาดอะตอมใหญ่ขึ้นไอโอดีนอยู่ข้างล่างตารางธาตุนี้นะคะขนาดอะตอมก็จะใหญ่ขึ้นเมื่อขนาดอะตอมมันใหญ่ระยะระหว่างนิวเคลียสมันก็ยาวนะคะทำให้ความยาวพันธะของมันมีค่ามากที่สุดนั่นเองนะคะแต่ถ้าเราดูค่าพลังงานพันธะค่าพลังงานพันธะกับค่าความยาวพันธะมันจะมีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงข้ามกันในทิศทางตรงข้ามกันนะคะถ้าคลอรีนมีความยาวพันธะน้อยที่สุด คลอรีนกับคลอรีนก็จะมีค่าพลังงานพันธะมากที่สุดนั่นเองเราก็จะได้คำตอบดังนี้นะคะ โอเคเข้าใจชัดเจน จากตารางนี้นะคะ แสดงความยาวพันธะนะคะ จากตารางนี้ให้ลูกๆทำในสมุด ทำในสมุด เสร็จแล้วนะเพราะเหตุใด พันธะระหว่างฟลูออรีนกับฟลูออรีน มีพลังงานพันธะน้อยกว่าพันธะระหว่างคลอรีนกับคลอรีน พันธะระหว่างฟลูออรีนกับฟลูออรีน จึงมีค่าพลังงานพันธะน้อยกว่าคลอรีนกับคลอรีนซึ่งไม่เป็นไปตามแนวโน้มเดียวกัน กับธาตุในหมู่ 7 ชนิดอื่นๆปกติแล้วฟลูออรีนมีขนาดเล็กที่สุดความยาวพันธะของมันก็น่าจะมีค่าน้อยที่สุดค่าพลังงานพันธะของมันก็น่าจะมีค่าเป็นยังไงคะมากที่สุดแต่ตรงนี้เรากลับพบว่า แทนที่ค่าพลังงานพันธะระหว่างฟลูออรีนกับฟลูออรีนจะมากที่สุดแต่มันกลับมีค่าเป็นยังไงคะน้อยเกือบน้อยที่สุดในหมู่ที่ 7 นะคะ เอ๊ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ฟลูออรีนมันมีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้สูง มีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้สูง เมื่อมันมีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้สูงสูงที่สุดในตารางธาตุเลยนะคะและมันมีขนาดอะตอมเป็นยังไงคะเล็กมากๆดังนั้นเมื่อมันเกิดพันธะโคเวเลนต์เกิดพันธะโคเวเลนต์นะคะอะตอมของฟลูออรีนทั้งสองอะตอมเนี่ยจะเข้ามาอยู่ใกล้กันมาก มากที่สุดเลยเพื่อใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนะคะ ทำให้ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนภายในโมเลกุลของมันสูง คือมันใกล้กันมาก มากเกินไปนะคะความหนาแน่นของอิเล็กตรอนมันก็เลยสูงทำให้มันเกิดแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนภายในโมเลกุล เสถียรภาพก็เลยต่ำลงนะคะส่งผลให้ค่าพลังงานพันธะระหว่างฟลูออรีนกับฟลูออรีนมีค่าต่ำแล้วก็ไม่เป็นไปตามแนวโน้มของธาตุหมู่